พอโควิดมาเนี่ยตลาดมันเปลี่ยนชั่วข้ามคืน ตลาดมันเปลี่ยนชั่วข้ามคืนมันเปลี่ยนเป็นว่าตลาดกระจุกตัวมากขึ้นแต่คำว่ากระจุกตัวเนี่ยให้รู้ว่ามันมีในบริบทคำว่ากระจุกตัว3แบบจากที่ออนเห็นนะคะอันดับแรกเลยคือกระจุกตัวในแบบ
อืม ครับ ครับ อืม
physical
อ่า
คือฉันซื้อของแถวบ้านนี่แหละเพราะฉันไม่อยากออกไปไหนไกลละ
อืม
หรือ กระจุกตัวในเรื่องของ frequency ออกไปอาทิตย์ละครั้งพอ
อืมเหมือนที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ
อีกอันนึงก็คือว่า ก็
อืม
กระจุกตัวในเชิงของ การซื้อของสนับสนุนเพื่อนด้วยกันเองเราจะสังเกตนะคะว่าโดยเฉพาะเรื่องของ delivery เลยเนี่ย อันดับแรกเลยร้านที่เราจะอุดหนุนคือร้านเพื่อน
อืมใช่ใช่
ถ้าเราสังเกตเลยนะไม่ว่าเพื่อนในทุกวงการไหนอันดับแรกเลยเราคิดถึงร้านลูกค้าร้านเพื่อนร้านญาติเราอุดหนุนพวกนี้ก่อน
อ่าใช่
แล้วอันที่3ที่เรียกว่าการกระจุกตัวอันที่3คือ behavior กระจุกตัว behavior กระจุกตัวคือ
อืม
โอเคฉันอาจจะไม่มีเพื่อนอยู่ในร้านอาหารต่างๆแต่ว่าอันไหนถูกอันไหนดีอันไหนไม่คิดค่าส่งอันไหนคุ้ม
อืม
อีกข้อหนึ่งที่ออนเห็นว่าช่วงหลังๆมันมาแล้วมันมาเป็นเทรนด์ที่น่าประทับใจก็คือกระจุกตัวในการอยากช่วยเหลือคน เช่นร้านนี้ทำดียังไงร้านนี้เขาไม่ได้คิดถึงแค่ทำร้านของเขาให้รอดยังไงแต่ร้านนี้ทำยังไงให้สังคมรอดด้วย
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
behavior ของลูกค้าในช่วงโควิดข้อที่1เลยคือมันเดาง่ายการ test มัน test ง่ายตรงที่มันเดาง่ายมันไม่ diversify เยอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าเป็นแบบนี้เราทำ A/B testing ได้ง่ายแล้วถ้าสมมุติว่าในวันนี้ แบรนด์ไหนหรือสินค้าตัวไหนหรือ SME ตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของลูกค้าคนคนนั้นได้นะตอนนี้ออนก็เชื่อว่าหลังจากนี้เขาก็จะมีเรื่องของ brand love ต่อ